ลังกวนกันอยู่นั่นน่ะ
อืม
กวนหมู่อยู่หั่น
เดียวละกวนหมู่
อืมผู้เดียวนั่นล่ะ
อืม
<laughs>
มันอยากใหญ่
มันอยากใหญ่คือว่า อย่างประเทศเนี่ยเขากำลังตั้งสู่อยู่เดินเขาบ่ยอมเนาะ ก็บอกไว้ถ้าปีกายปีก้อนพุ่นเด้ล่ะ
บอกไว้แต่สองปีที่แล้วไป
พูดแล้วบอกไว้ล่วงหน้าไว้สองปีแล้วมันใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแล้ว
จ้า ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา
เดนมาร์ก
เหมือนกันอืม
เลยว่าอีก
ยุโรป
ยุโรปทั้งทั้งยุโรปเลย
อืม
อยู่อยู่ในระยะนี้แปดเดือนได้บัดนี้ เดือนมกราบอก
สิได้หนีมาบ้านอีก
กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลานี่ ประมาณนี้แหละแปดเดือนเก้าเดือนนี่เด้อ จักสิยิงยามใดเด้
เออ
ยิงไปใส่เนาะ
<laughs>
กับอเมริกาเด้เขามีปัญหากับยุโรป
อืม
มันก็ยิงกันอยู่ซุมื้อล่ะเนาะ
เดนมาร์กเขาสิเอาพื้นที่เดนมาร์ก
ย่องยิงอยู่ซุมื้อ
แต่ว่ามันใกล้หม้องเฮาอยู่บ่หั่นนะ
ก็
กรีนกรีนแลนด์
กับประเทศที่สิอัน ที่มันสิเอานี่ก็เป็นประเทศของอันเดนมาร์กที่อยู่
เออ ที่อยู่นี่แม่นบ่
จ้ามันอยากได้
โอ้ย หยังกรีนแลนด์กรีนแลนด์อิหยัง
กรีนแลนด์เออ
อืมกรีนแลนด์
มันมีน้ำแข็งหลายๆนั่นน่ะ
เออเบิดปียังสร้าง
เออ
แต่น้ำแข็ง
อันนั้นแล้ว แน่หม้องที่อยู่ซ้ำตัวนี่
มองอยู่เลย
โอ้ย <laughs> มันนั่นเป็นบ้าอยู่บักอัน
มันเป็นบ้า
มันไปจับเขาประธานาธิบดีเขาเนาะ
อยาก
วันมันสิเอาอิรัก นั่นประเทศหยังวะกรีนแลนด์เนาะเดนมาร์กเนาะ
กรีนแลนด์เออ ประเทศกรีนแลนด์ของเดนมาร์กแต่มันอยากได้เป็นของมัน
อืมผมว่าเขา
คือจังอันเขมรอยากได้ของ
เอออยากอยากได้เฮานี่แหละ
เฮานี่ ญาติกัมพูชานี่แต่หลายปีแล้ว
อืม
ญาติกัมพูชานี่
จังว่าเฮ็ดเฮ็ดนำเรื่อยๆเอา พวกอยู่เยอรมัน เขาก็ติดตามหลวงพ่ออยู่พวกหนึ่งก็เลย
อืม หลายอยู่ติดตามหลวงพ่อพวกอยู่เมืองนอก
เออหลายอยู่ ว่าพากันสวดมนต์ไว้แน่ภาวนาไว้แน่
มันภาวนาเลย
<laughs> บัดเขายิงมายามใด หามันรอดซั่นดอก
ห้าห้ารอด
หามันรอด
บ่บ่ได้ว่าบ่ตายเด้หามันรอดอยู่ซื่อ
หามันรอดเออ
ตายก็สิได้รู้ว่าตายในร่มไป
ตายในร่มก็ใครอยู่เด้
ใช่อยู่
ตายน้ำวีดวาดอันติว้ายว้ายอยู่หั่น
คิดพ้อลมบ่น้อยามเขาถึง
มันสิคนคนคิดพ้อล่มบ่แล้ว แล่นไผแล่นมันอยู่หั่นติ
ไปนั่งกำหนดโลกอยู่หันดิ
อืม
สิคิดพ้อลมบ่ยาม ยิงมา
มองมองย้ายอันนั้นอยู่แล้วก็มายังชื่อชื่อประเทศเราอะไรดอก แต่ว่าเราว่า เขายิงตูมเขามาเนี่ยเราอยู่ถนน แล้วนิ่งเขาล้มเลยเด้ก็บ่ฮู้ว่าเกิดหยังขึ้นเขาว่าจนเป็นมือใหม่แล้วจังฮู้เมื่อ
นี่ อืม
เออฉันตายแล้วเหลือเพิ่นว่า
เออ
โอ้ยเอาฉันไม่ตายเพิ่นฟ้าวมานี่
เออ
ฟ้าวมารายงานตัวอยู่นี่
ว่างมารายงานหลวงพ่อ
อัศจรรย์เพิ่นว่าอัศจรรย์ รู้จักแต่ลมวูบเข้าไปเลยดับเบิด
อืม
นั่นแหละ ดับเบิดเลยอยู่อยู่ถนนเด้นี่
กลางถนน
แบบแบบเราเดินออกกำลังกายนะ
แล้วก็ว่า
ก็บ่ฮู้คือรู้เว้นแล้วว่า ฮู้แตะลมสุดท้ายปึ๊บดับเบิดเลยว่า แล้วเฮ็ดไว้นี่เด้อ <laughs> เรารอดได้ล่ะ
นะ กะกะสิเฮ็ดแต่ว่าฮอดมื้อตูมถ้าคิดพ้อก็สิได้เฮ็ดมันสิย้านแล่น
มันสิวีดวาดก่อนติว้ายว้ายอยู่หั่น
หนีบ่
<laughs>
เออมาแต่หมู่บ้านนี่จ้ะว่าสิมาอัน มุ่งหน้ามา
เออ
ทางนี้เลยว่าสิมาอันใส่บาตรตักบาตรฟังเทศน์ว่าซั่นบาดนี้บังเอิญหยังบ่ลูกสาวเป็นลงอันสนามบินอยู่ อิหยัง
อุบล
อุบล
อืมเขาเลยดึงไปเที่ยว
บ่บัดนี้คันเสิร์ชว่าอันอันหลวงตาสินทรัพย์อยู่ไสนะ
วัดใกล้ฉัน
โอ้
เสิร์ชคันได้แว่ไป
อืมอืม
ไปแล้วเพิ่นเพิ่นว่าอย่าไปอย่าไปอยู่นี่อยู่นี่ซั่น
อืม
เลยบอกกล้ามา
เลยบ่ได้ว่าเพิ่นว่านอนนี่นะนอน
<laughs>
เลยนอน
นี่ว่าซั่น
อืม
ก็เลย
เออนอนนอนนำเพิ่นคืนหนึ่ง
ได้เห็น นอนนำเพิ่นคืนหนึ่ง
เออเออดีละ
ยามมื้อเช้าก็ อันอยู่นำเล่าแล้วก็ว้าวเทศน์ให้ฟังอยู่หั่นล่ะจนมาฮอดสิบโมงค่อยได้ออก
อืมแฮ เออ
เพิ่นว่ากินข้าวกินน้ำซะก่อน
อืม
กูสิเลี้ยงข้าวเพิ่นว่า
เออก็ดีแล้วล่ะถ้าเพิ่นทวงไว้ว่าอย่าไปก็คืออย่าไป
ก็เลยบ่กล้าเมื่อคืน
แม่นก็เลยบอกกล้า
ก็ดีแล้ว
ก็เลยพากันหยุดนิ่งเลย เพิ่นว่า
มันก็
บอก
ถึงเวลาแล้วเพิ่นบอกเอาไปซะบาดนี้เพิ่นไล่หนีดอก
ซะเพิ่น
เออ
เออเพื่อนเออเพื่อนไล่
เนาะ
บัดนี้
เป็นจังซั่นเด้
ดิเออ
ได้
เพิ่นล่ำ
เพิ่น
เวลาเพิ่น
ลา
เพิ่นบ่ได้บอกเหตุผลเด้
เพิ่นบอกให้กิน
เออ
อย่าอย่าเพิ่งไปสูกินข้าวซะก่อนเพิ่นสิบอกไปหั่นเด้
ข้าวก่อน
เออ
บอกกันหลายเทื่อป้าเฮาไปเถอะเฮา เหมือนเหมือนกับว่า
ก็บ่ได้ไป
มามาเอาข้าวมากูสิกินเราสู้กินข้าวนำกูว่าซั่น
เออเออ นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ยว่า เพิ่นว่าถึง
แต่เพิ่นว่าไปซะบัดนี้เลยบัด
สิบโมง
บัดบ่อยากไปก็ไปถ้าแม่พวกนี้ยามใดสูสิไปเด้
เออเพิ่นไล่เลยไปสู้ๆเพิ่นว่า
ฟังความเด้อ
สู้ๆ
เพิ่นก็เข้านอนเลย
<laughs> ฟังความเด้อ
สู้สู้สู้
เออ
ไปจ้าบัดนี้ติไปนอนก่อนสู้
เพิ่น เออเพิ่น
สู้ๆเข้านอนเลย
นั่นแหละเพิ่นนึงมีแนวรู้แนวเห็นของเพิ่นหั่น
แม่นก็เลยบ่กล้าฝืนก็เลยนอนเลย
ดีแล้วดีแล้วนั่นล่ะฟังความเพิ่นโลด
เพิ่นไปเพิ่นไปหาอยู่หม้อง
นอน นอนวัดเลย
หม้องพักเลยแหมเพิ่นย่างไปหาเลยยามเช้า
ก็นั่นแหละ
เพิ่น
เพิ่นย่าง
มันต้องมีเหตุตัว
เพิ่นให้นอนอยู่อัน
ๆอ๋อ
เพิ่นให้นอน
บ้านนั่นพักอีก อันนี้ยามเช้าเพิ่นก็ไปแต่เช้าเลย
ยามเช้าเพิ่นย่างไปหาเลย
อืมอืม
แล้วเพิ่นก็เอิ้นไปกินข้าวเพิ่นว่าเพิ่นสิเลี้ยง
เออ
ค่อยไป
ก่อนกินข้าวก่อนว่าซั่น
<laughs> นั่นแหละ
ก็เลยว่า ออกเลยไปเลยมาฮอดสิบโมงพอได้ออก
ก็สร้างมันอันนั้น
แต่ว่าก็ฮอดคือเก่า
ก็เลยว่าอืมฮอดคือ
ก็ฮอดอืม
ฮอดคือ
เก่า
ใจก็ฮอด
แต่ว่า
เก่า
คือเก่า
บ่ได้ใส่บาตร
ก็สร้างมันดอกมันใส่อยู่ตลอดล่ะ
ตั้งใจ จ้ะบ่เป็นหยังใส่ตลอด
เออ ใส่ทั้งไลน์ทั้งออนไลน์อยู่
ใส่ทางไลน์ตลอด
เออ
อืม
จ้ะ อันมื้อนี้ตั้งใจมาเสียนมาทำสังฆทานให้พออันวันแม่นวมได้น้ำมาร้อยแพ็คกับข้าวกระสอบหนึ่ง
เออเออเออ อืม
กับเงินห้าพัน
เขียนชื่อไว้แน่
ที่ไปเขียนชื่อพ่อใหญ่เลย
เอาแต่ชื่อเท่านั้นแหละ เขียนชื่อใส่กระดาษไว้สิให้ไผนั่น
อืมพอพอวันแม่นวม
เออบ่บ่มีพิธีเด้หลวงพ่ออยู่นี่
บ่
อืม
เอาแต่ชื่อมาโลด
อืม
ทับชื่อใส่ถุงนั่นไปนั่งทับไว้ซื่อๆแล้วบ่เฮ็ดหยังดอก
<laughs> ทางนั้นใจดีแล้วจ้า มันสุดๆอ่ะ มันคือเด็กแมว กระดาษไก่แท้
มัน
ก็กระดาษปากกาไก่แท้
มาปีกายก็ลืมมื้อนี้สิว่าไว้ขอไอ้หนังสือสวดมนต์หลวงพ่อ
มีอยู่
จ้ะ
เออ
ปีกายก็ลืมไปแล้วก็ลืม
มีอยู่ เออ
เป็นที่นอนก็ดี
เออลืม
ก็ดี ก็นอนเลย
สวัสดีค่ะ
บ่นั่งบ่นั่งบ่นั่งเป็นนอนเลย
ว่าจังไดพวกนี้ สู่พญามารได้บ่ สู่พญามารบ่ได้
สู้บ่ไหวครับหลวงพ่อ
<laughs> พวกนี้เขาสิเตรียมบวชพวกนี้ <laughs>
ผมยังต่ออยู่ครับ
ผู้นี้ต่ออยู่แม่นบ่
ถ้าเป็นแม่ซื้อครับ
เออ สู่เจ้ากรรมนายเวรบ่ได้พุ่นนี่ คิดฮอดเมีย ลูกก็บ่มีไปอิหยังก็บ่มียังสิไปคิดฮอดอยู่ เบิ่งสิแนะให้ ถ้าเฮาบวชแล้ว หรือบ่บวชก็สร้างส่วนกันมาอยู่นำกัน เออบ่มีหยังให้ห่วง
แม่น่วมเย้ยเถอะส่ง
คู่หนึ่งอยู่นี่ผู้หนึ่งบวชชีผู้หนึ่งบวชพระ ถ้าเป็นห่วงกันนั่นดึงกันเข้าวัดตัว บ่ต้องห่วงบ่ต้องย้านว่าหลวงพ่อบ่อยู่ ที่มาอยู่นี่มันสามคู่แล้ว ผู้หนึ่ง
ซ่อง
ผู้บวชพระผู้บวชชีอยู่นี่ ได้สามพรรษาแล้ว นั่นผู้นั่นผู้หนึ่งก็อยู่เลยตลอดแล้ว ผู้ผัวบวชพระผู้เมียบวชชี บาดอีกผู้หนึ่ง ก็บวชพระบวชชีเหมือนกันคู่ที่สาม ผู้หนึ่งก็บวชพระอยู่นี่ผู้หนึ่งไปบวชชีอยู่บ่อน้ำพระอินทร์ ถ้าหักกันแพงกันจริงๆดึงกันเข้าวัดบ่แม่นสิออกไปอยู่ในนรกนำกันเหมือนเดิม เข้าใจว่าล่ะ
ครับ
โทรคุยกันเอากันมาโลดบ่แม่นหลวงพ่อบ่ให้อยู่ เออถ้ามันเห็นกันมันก็ตายใจแน่มันก็อุ่นใจแน่อันนี้มันคิดจักก่อน คิดไปสารพัดสารเพบ่เป็นอันทองบ่เป็นอันภาวนาหยัง
ครับ
เนาะ เอาแบบนั้นบ่
ผมผมมาผมผมเป็นจังหวะอีกจังหวะหนึ่งตอนหลวงพ่อก็ภาพพระละทางบาทเดี๋ยวยังยังยังมีหน่วง
นั่น <laughs> เหตุผลว่าธรรมดาได้เหตุผลนั่นเออโอ้บ่ว่าธรรมดาเด้อ
แต่ที่ไว้ในใจที่ว่าสิช่วยเพิ่นมาน่ะ หลังจากนั้น
ส่วนเพิ่นมา ลูกก็บ่มีบ่แม่นบ่
ก็มีสองคน
โอ้ยมันใหญ่บ่แห้งแล้วเบิ่งตาพอมันก็สิตายบ่แห้งแล้ว ก็ถือว่าลูกบ่มีตัวบ่ได้เลี้ยงหรอก เนาะ บ่ได้มีภาระ ก็ปล่อยให้เขาสั้นตัว สองคนก็ออกมาตัว มันมีหลายสามคู่ได้อยู่นี่ บ่บวชพระเมียบวชชีนี่ ผู้เมียอีกผู้หนึ่งหลวงตาจร ไปบวชชีอยู่วัดน้ำพระอินทร์ เออหลวงตาสิน แต่อยู่นี่ก็สองคู่เลย ผู้ผัวไปหาธุดงค์บ่แล้วล่ะ ผู้นี้ก็เฮ็ดครัวอยู่นี่ สองอยู่นี่ แน่แต่หักกันกับพากันเข้ามาตัวหลวงพ่อก็ยังเทศอยู่ เออแต่หักลูกหักหลานพาลูกหลานเข้ามาฝึกหัดกรรมฐานภาวนา ถ้าผัวหักเมียเมียหักผัวก็ดึงกันเข้ามา แต่ในระหว่างสองสามปีเมื่อมากกับป๋าแมงโลดก็ยังว่าอยู่ <laughs> โทรหากันที่เจ้าอยากมาอยู่นี่บ่หลวงพ่อบ่ว่าหยัง แต่ก็ล่ะ หรืออยากเมื่อ
ก็เมื่อคือกัน
อยากเมื่อร้อยล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วมันจะไปทั้งคุณ <laughs>
ว่าเป็นจั่งใดเพิ่นก็สิสิกลับมา
ไปคุยกันพากันมา บอกถ้ามีลูกหลานพี่น้องก็บอกว่าต้องห่วงพ่อกับแม่พ่อกับแม่ที่เข้ามาทางนี้แล้วก็ว่าไป และ ให้ใจมันผ่อนลงโทรคุยกันไป หรือว่าเขาสิไปหับเจ้าเด้อจังซั่นสิก็ว่าไป มันทั้งมีดอกอันเรื่องเหตุผลโอ้ยผมยากอยู่ผมจังสั่นผมจังซี่นั่นน่ะ ตั้งแต่บ่มีหยัง
เงิน
<laughs> เออถ้าแล้วคู่นั้นก็บ่ คู่นั้นก็อยู่กาฬสินธุ์กันก็บ่มีบ่มีลูกมีแต่เมีย เออยังข่อยก็บ่เอาแล้วล่ะข่อยสิฮอดให้เจ้าว่าซั่นฮอดมื้อบวชเออมันไปไสละอีกผู้หนึ่ง เออ <laughs> เขาเห็นว่า เห็นขึ้นรถอยู่พุ่นล่ะว่าซั่น <laughs> นี่คือเฮาสิบวชตอนบ่ายจังซี่เอามันขาดผู้หนึ่งได้นาคว่าซั่น บอกไปฆ่าทั้งเขาเห็นผู้หนึ่งแบบโกนหัวอยู่ <laughs> ขึ้นรถไปแล้วว่าซั่น <laughs> ไปคุยกันเด้อ
ครับ
ไปคุยกันโลด สิเมื่อหรือบ่เมื่อก็คุยกันบ่ลงโตเอามาโลดแต่แต่สิเมื่อหับกันก็ดี ไปคุยกันโลด แต่ผู้นี้อยู่ก็มันอยู่ไป มันบ่ฟ้าวหรอกมันบ่ได้มีหยัง เห็นบ่ตัวอย่างนี่ ให้คิดฮอดเมียมึงเห็นบ่นี่ มึงอย่าเอาเด้อ <laughs> จังซั่นแล้วมันบ่ธรรมดาเด้บ่ถ้ามันได้ผูกพันแล้วเนาะ เออ มันหวงไปเบิดหรือมันห่วงไปเบิดอีกเด้บ่ธรรมดาเด้ตัวหวงมาก่อน เออเฒ่าบ่ได้ก็สร้างอีห่านี่ มึงเอาผัวใหม่กูจะมาหักคอมึงกูเด้ <laughs> บ่ธรรมดาเด้แปดสิบเก้าสิบแล้วโอ้ยเนาะตั้งแต่คนก็ย่างบ่ไหวแล้ว ไปคุยกัน มาโลด มันถ้ามันสิรวยมันรวยแล้วล่ะปานนี้ล่ะ เนาะ <laughs> คุยกันได้จังใดมื้อใด บ่รอดดอกฟังเบิ่งอยู่นี่แต่ว่าถ้าบ่เอามานำถ้าเอามานำมันสิไคอยู่เดี๋ยวนี้ คือมันไปทางเมื่อล้านเปอร์เซ็นต์แล้วบ่ว่าร้อย
ไปลาดเลย
<laughs> เมื่อกับเมื่อ แล้วเมื่อกับเมื่อเด้อ นัดกันคุยกันจะเอาแบบใดแต่ว่าให้ดึงกันเข้ามา นี่มันหลายคู่อยู่เว้ย หลวงตาทัดนั่นผู้นั้นเห็นแนวกินปอกๆอยู่ก็สามปีแล้วเด้ล่ะ จะมาบวชอยู่นี่ ตาจรสี่ปี อีกผู้หนึ่งฮะก็ได้สองปี อยู่นำกันมันก็เห็นกันอยู่มันก็เลยตายใจ
บ่ห่วงปานใด
บัดนี้ก็ว่าเออเพิ่นก็ว่า คือว่าเพิ่นเมียเพิ่นอยู่ในวัดบวชชีแล้วเพิ่นก็ตายใจเพิ่นก็ไปธุดงค์สบายอยู่นะ ซั่นแหละ แบบนั้น เมื่อกับเมื่อผมบ่อยู่แล้วล่ะ
ลาดเลย
<laughs> บ่อยู่นี่ดอกท้องอิหยังมันก็จื้อหยังบ่ได้ดอกเดี๋ยวนี้ <laughs> พุทธังสรเมียคชามีอยู่หั่นแหละ <laughs> เจ้าอยู่จังใดเนาะเจ้านอนจังใดเนาะอยู่นั่นแหล้วเนาะ จันเขาขึ้นเฮือนพร้อม
อืม
จังสิบ่แม่น
แม่นเบิด
แม่น
อืม
สารพัด กูนี่เห็นแก่ตัวกูนี่เอาตัวรอดผู้เดียวมีเบิดเด้ ความคิดมันอยากเมื่อมัน กูคือถิ่มคือปากเขาคักแท้เด้มันสิสำนึกได้เด้ สารภาพโลดมันจังสิบ่แม่นเด้อ <laughs> ซั่นแล้วมันสิคิดไปทางห่วงหาอะไร มันสิคิดไปทางโทษตัวเองว่าเอาตัวรอดผู้เดียวเด้ เออบ่ได้คิดไปว่าบ้านแต่กูได้ทำเห็นทำกูจะไปเอามาเด้ เออแต่ว่าตอนนี้กูต้องไปพูดก่อน <laughs> คิดบ่ออก
ไปซะก่อน
สารพัด เอามาเขียนมา
เอาเขียนแล้ว
เออสิเมื่อกับเมื่อบ่มีค่ารถก็มาเอา <laughs> มันบ่อยู่ดอก เออบ่ซั่นสิว่าปานว่าอัน ดึงเข้าโรงฆ่าสัตว์ต่อพวกสิบวช <laughs> ส่งเงินเก่าใส่ในหั่นเรื่องมาแล้ว
อยู่ในหันจ้ะ
เออเอาอยู่เลยซั่น
อืม
ซื้อเขียนแล้วบ่นี่
ชื่อพ่อแม่เขียนแล้วนามสกุลซื่อๆจ้ะ
พ่อวันแม่น่วมเออเว้ยไทยสงฆ์
ต่อยอดนำแหน่
อ่ะ
ใส่เข้าไปในหั่นแหละ
เอ้าว่านั่นจ้ะว่า ทำค่ะเนาะ
เออ เมื่อโลดบัดนี้
ไป
เมื่อเลยแล้ว
เมื่อเลย
เออ ได้ได้เงินแล้วเมื่อโลด <laughs>
<laughs> จากล่างก่อน
บ่ลาดอกสิ
เออ
อืม
มาอีกอยู่
สิให้อยู่ดอก แต่อยู่น้ำล่มแต่ฟังธรรมหลวงพ่อก็ซ้ำอยู่กับหลวงพ่อ
เอาเอาเอาหนังสือสวดมนต์หนังสือหนังสือ
หนังสือสวดมนต์เด้ไปเอาไหมลืมแล้ว
จ้ะ สิลืม
คือว่านั่นแหละลืมบ่ได้บอกมัน
สองเล่มเขียนสิบ่ได้ เขียนก็ได้อีก
เอาจักเล่มเอาจักเล่ม
เอาไปฝากหมู่นำแหน่
โอ้ยเขาบ่มักก็จะเอาไปมันเอาไปถิ่มซื่อๆเออเสียดาย
บ่ มันเสียดายมันถิ่มเขา บ่มีคนจ้าง
สองเหรียญเอาเหรียญเดียว
จ้ะ
เออ
จริงอะบ่
เอาบอ
เอา
เออเอาสองเล่มเป็นสาม
เอาเป็นสามปิงเอาบอ
สามเล่ม
เออเป็นสามเล่ม มันเอาหรือบ่เอาแล้วนี่อีอันนี้
เอา เออฮะ เออ
เออ
เอาอย่าง หนังสือ
เอาก็ได้
หนังสือ
สวดมนต์เออเป็นซี
จ้า
น่ะ
อย่าว่ากันได้เอา
งมอยู่เออ
เออ
<laughs>
ตั้งสมัย
ถ่ายรูปเพิ่นแหน่ สิถ่ายรูปกับถ่าย
โอ้ย
โอ้ยถ่ายรูปไปไปไป
กับของเพิ่นถ่าย โอ้ยแม่ถ่ายบ่งาม
นี่นั่งนั่งเลี้ยงกันอยู่ทางหน้านี่เบิดทั้งสี่นั่นให้เขาทายให้
นะเขาทายก่อนเขาเสียเอาเขาก็เอา
เอาเขาเอา
เขาเสียเอาเขาผู้เดียว
เอาบ่
เขาจะเอาเดียวคู่ก็เอา
ครั้งครั้งที่แล้วเขามากันหนูบ่ได้มานำเขา
อืม เอา
โอเค
มันสิทาย
ไอ้เข้าไปเลยเดี๋ยวถ่ายให้
คู่ก็ทาย
ไม่ไปยังด้วยดีนะ หนึ่งสองสาม อืม อืม เอาไปละ ปิดท้ายแล้ว
ไปเมื่อโลดบาดเอาหนังสือแล้ว เงินนี่ก็ได้แล้ว เมื่อเลย
มันเสีย นั่นเลย
เออ
สู้ๆสิ
เออ
สู้
ไป
สู้เหมือนเดิม เดินทาง
ไง อ่านสะใจเลย
มันมีคำแปลพร้อมมันจึงเข้าใจง่าย อันนี้ได้สิเมื่อเมื่อไรบาดนี่
เป็นเรื่องอื่นครับ
มื้ออื่น ไปตอนเช้าจำรถบิณฑบาตเขาเนาะ
ครับผม
เออ จังหวัดใดหึ
อยู่กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์ ค่ารถมันจักบาทล่ะ สักพันหนึ่งก็สิบ่ฮอดสิบ่ <laughs> แต่ละ คือค่ารถไว้เพิ่นนั่น ตกเอาในหันรถมีบ่พอบ่
บ่พอครับผม
บ่พอก็
ลงทำไม ลงทำไมก็ได้
เออเอาเอามาซื้อ